บักคนสัวจังอายมันเอาเหล้ายาปาปิ้งเป็ด ไงมันบ่เหมาะกับไผ ใครแน่แต่ไปเลาะหาเส้นเหล้า บักคนสัวจังอาย
เจ้าพระคุณขอให้รถลูกช้างซ่อมเสร็จทีเถิน
ไปที่ศูนย์บริการฟอร์ดอาร์เอ็มเอสิ
พี่ครับ อย่ามุงให้เสียเวลามาที่ Ford RMA เราดูแลให้ครับ เพราะที่ศูนย์บริการ Ford RMA มีสถานที่กว้างขวาง ห้องรับรองที่สะอาด พนักงานพร้อมให้บริการ ทีมช่างคุณภาพที่ได้รับการอบรมจาก Ford ประเทศไทยครับ
หูของเขาดีจริงๆ
หมดปัญหาเรื่องสายมูมาที่ Ford RMA ให้คำปรึกษาฟรีทุกสาขาครับ
บักคนสัวจังอายมันเอาเหล้ายาปาปิ้งเป็ด ไง มันบ่